สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนถ่านกุญแจรีโมท Nissan นะครับ สิ่งที่เราต้องมีในการเปลี่ยนถ่านก็คือไขควงแบนอันเล็กๆหน่อย แล้วก็ผ้าครับ แล้วก็สุดท้ายถ่านเบอร์ 2032 เบอร์อื่นได้ไหมเบอร์อื่นได้ครับ แต่ว่าขนาดความหนามันจะบางกว่า เวลาใส่อาจจะไม่แน่น ดูวันหมดอายุมันด้วยนะครับ แต่ปกติเนี่ยถ่านลิเธียมนี่จะเก็บได้นานมากครับ อย่างตัวนี้อายุปี 34 9 ปีเลย ถ่านของรีโมทอายุมันจะประมาณ 2 ปี ถ้าแบตเตอรี่รีโมทเริ่มอ่อน มันจะโชว์ที่หน้าปัดรถนะครับ วิธีการเปลี่ยนถ่านนะครับรีโมท Nissan ที่เป็นรูปทรงแบบนี้นะครับ อย่างแรกนะครับพลิกมาด้านหลังแล้วก็เอากุญแจออกปลดล็อกตรงนี้นะครับ ดึงค้างไว้แล้วก็เอากุญแจออก มันจะมีร่องรอยบากเล็กๆนะครับ ตรงนี้เราก็เอาไขควงแบนห่อผ้าหน่อยนะครับ จะได้ไม่เป็นรอย จะได้แบบนี้นะ จากนั้นก็ แกะบิดเลยครับ บิดเบาๆก็ออกแล้วนะครับ แต่ต้องระวังนิดนึงนะครับ ระวังโดน วงจรข้างใน พอแงะออกแล้วนะครับ มันจะอ้าออกแบบนี้นะครับ เราก็แงะต่อได้เลยนะครับ จะใช้มือก็ได้นะครับ ใช้เล็บก็ได้ หรือว่า จะใช้พวกการ์ด ที่เป็นพลาสติกก็ได้นะครับ แงะออกง่ายๆเลยนะครับ เลาะตามขอบไปทั้งสองฝั่งนะครับ นี่นะครับ พอเอาไขควงแงะแล้วนะครับ มันก็จะออกแบบนี้นะครับ แกะจากฝั่งด้านที่เราถอดกุญแจก่อนนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ เวลาใส่คืนเกตว่าขั้วลบมันจะหงายขึ้นแบบนี้ เราต้องใส่คืนเหมือนเดิมนะครับ วิธีการแกะก็เอาไขควงแงะได้เลย หลุดออกมาแล้ว ฝั่งนี้เป็นด้านบวกนะครับ เวลาใส่ก็ใส่เหมือนเดิมก็คือเอาด้านบวกลงด้านล่างแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็แกะอันใหม่มาเลย ย้อนขั้นตอน ใส่ด้านนี้ก่อนนะครับ ด้านที่มันมี หน้าสัมผัสกดลงไปปุ๊บ จะมีเสียงล็อก เสร็จแล้วก็ประกอบกับตัวนี้จะเป็นด้านขั้วบวก มันจะต่อกับ เขี้ยวตรงนี้ ส่วนตัวนี้จะเป็นด้านขั้วลบ ก็ใส่ไป ค่อยๆไล่ กดบีบไป เรียบร้อย ทดสอบดูลองกดไฟตรงนี้จะขึ้นนะ มีเสียงปลดล็อกรถเมื่อกี้ ไฟขึ้นนะครับล็อกรถได้เรียบร้อยครับ ก็เสร็จขั้นตอนประกอบกับแค่นี้ ใครมีอะไรสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ถามได้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ